สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาพามาชมอะไรเนาะสวยๆงามๆอีกแล้วนะ วันนี้เช้านี้ พามาชม ออมชมพูท่านผู้ชมเอ้ย หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นออมชมพูนี่ นะปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น เพราะมีคำว่าออมเห็นไหมนี่ งามๆมันจะกลายเป็นสีม่วงเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่ <laughs> โบแมนออมชมพูเลยนะ ช่วงที่เขากำลังฮิตติดชาร์ตนี่ต้นออมชมพูนี่ 2-3 ใบนี่ 300-400เด้ อย่างทุกๆนี่เล็กๆ200 250ต้นน้อยๆนี่ฟอร์มก่อซ้ำนี่นะ นี่ออมชมพู ฟอร์ม3ใบเล็กๆนี่แหละ3ใบ4ใบนี่แหละ250นะปาทิโท คือแพงแท้คุณตาวิถีไทยมันบ่แพงเลยได้มันกำลังฮิตเนาะแต่มาณปัจจุบัน ออมชมพูฟอร์มก่อสวยๆแบบนี้นะก็น่าจะอยู่ที่ 50-60 บาทนี่ก็ยังเป็นราคาอยู่นะกระบแม่นว่ากระเรียกกระลาดปานใดนะยังมีราคา เพราะชื่อของเขายังมีสกุลรุนชาติยังมีความเป็นมงคล ยังมีความสวยงามบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย แม้นว่าเขาจะฮิต หรือไม่ฮิต ราคาแพงหรือไม่แพง ไม่มีผลต่อหนูเพิ่นว่าไม่มีผลต่อผมเพราะเราปลูกเขาด้วยความรัก บอก คนเฮานี่บางทีก็บ่จำเป็นต้องปลูกเอาไปขาย ปลูกเพื่อทำให้จิตใจเราสบาย ปลูกไว้เพื่อสร้างความผ่อนคลายเวลาที่เฮามาเบิ่ง เขาเจริญเติบโตหรือว่ามีการพัฒนาเนาะมีการแตกกิ่งแตกยอดออกมานี่ คักนะท่านผู้ชมเอ้ยคักโอ้มีใบใหม่แล้วนี่เพราะว่า มันเป็นอย่างสั้นได้ มาดูความเจริญเติบโตของเขามันก็ให้เรารู้สึกดี มีความสุขได้ รู้สึกดีมีความสุข ทีนี้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนะเป็นไม้แห่งการสร้างความสุขแล้ว ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เอามาใส่กระถางน้อยๆนี่เห็นบ่ใส่กระถางแบบนี้นี่มันเป็นตะแพงนะเป็นตะแพงในที่นี้บ่แม่นราคาแพงนะน่ารักนะน่ารักตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่กระถางคือแยกมาใส่ถุงไว้ก่อนเนาะแยกใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าหากว่ามื้อใดมีเงินซื้อกระถางก็สิซื้อกระถางมาใส่นะคุณตาวิถีไทยแยกไว้หลายต้นอยู่ออมชมพูนี่นะออมชมพูอันนี้บ่แม่นได้ตัวนี้คือนางกวัก นะนางกวักใบโพ เพิ่นมาแซมขึ้นซื้อดอกนะมาแซมบ่ซั้นเฮาก็เอาดิน ที่มีหัวของ ต้น นางกวักใบโพนี่มาอยู่นำมันก็เลยเจริญเติบโตขึ้นเวลาที่เรารดน้ำนะ นอกจากนั้นคุณครู ยังเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนคุณครูบางท่านบอกว่านักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีนะ ต้นออมชมพู ไหน บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นสิ เด็กชายวิถีไทยโยมือขึ้นปั๊บทางหลังผู้ ที่บ้านผมมีครับ คุณตาปลูกไว้อยู่ครับว่าเด็กชายวิถีไทย <laughs> สมัยยังเรียนประถม คุณครูเอาต้นไม้มงคลนี้มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี หรือได้เรียนในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ หลายคน ได้รู้จักต้นไม้เพราะโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ในชั่วโมงนั้นครูก็จะพานักเรียนมาดูต้นไม้มาจด มาบันทึก มาวาดภาพนะมาเล่าเรื่องราวต่างๆของต้นไม้แต่ละต้นให้นักเรียนได้รู้จัก มาถ่ายภาพมุมใดงามๆถ่ายไว้นะแล้วก็บางต้นก็เอามาสตาร์ฟเป็นใบไม้แบบ เขาเรียกว่าเก็บในรูปแบบแห้งนะเอาไปหนีบใส่ไม้คู่กันแล้วก็พอเวลามันแห้งก็เอามาสตาร์ฟใส่กระดาษแล้วก็เขียนไว้ว่าอันนี้คือต้นอะไรลักษณะของใบเอารากเอาลำต้น เอากิ่งอะไรมาใส่นะทีนี้ พอเรียนในระดับประถมแล้วยังไม่พอนะ ในระดับมหาลัย ยังให้นิสิตนักศึกษาเอาไปศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของประวัติความเป็นมา ศึกษาสืบค้นหาข้อมูลว่าจริงๆแล้วต้นออมชมพูนี่ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดนะมีวงมีชื่อวงชื่ออะไรมีตระกูลจริงๆมันก็มีหลายสายพันธุ์เขาเรียกว่าวงต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นเนาะงามและก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ พอนักศึกษาหาข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามา present หน้าห้อง อาจารย์ก็จะให้คะแนนทีนี้ถ้าใครได้ข้อมูลละเอียด ครบถ้วน นะมีความน่าสนใจ ทีนี้ อาจารย์ก็ให้คะแนนเสร็จแล้ว พอให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยพวกเธอก็โพสต์ลง YouTube Facebook TikTok Line Instagram เพจเว็บไซต์ นะ ถ้าใครสนใจทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง นะบ่เชื่อ search เข้าไปโลดในอินเทอร์เน็ตนะพิมพ์คำว่าออมชมพูเข้าไปนี่ มันสิมีราคาติดอยู่ นะฟอร์มกอใหญ่ๆฟอร์มกอเล็กๆแล้วแต่ว่าร้านค้าทางออนไลน์นี่สิขายในราคาเท่าไหร่นะถ้าสวยๆหน่อยก็ อยู่ที่100นะ100 150 200เดี๋ยวนี้ได้สมัยนี้นะแต่ถ้าสมัยนั้นนี่ฟอร์มกอใหญ่ๆนี่สิอยู่วัง500แต่ถ้าฟอร์มกอเล็กๆ 3-4 ใบก็ประมาณ250ถึง300ก็มีนะอันนั้นสมัยนั้น สมัยเมื่อ ต้นปีนะต้นปี <laughs> กระโบเฮิงได้ต้นปีนะ เมื่อ 7-8 เดือนที่แล้วหรือ9 เดือน 10 เดือนที่แล้ว ยังแพงๆ มาตกหวบช่วงโควิดนี่แหละนะช่วงโควิดนี่แหละตกหวบลงมาเลยนะบ่มีภัย แต่ก็ยังปลูกกันอยู่ ทีนี้ นอกจากจะเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้แล้วหลายคนก็เอาไปฝากเป็นของที่ระลึก นะเวลาที่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ไป ในโอกาสงานวันเกิด ในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่นะผูกข้อต่อแขนในโอกาสที่บรรดาเพื่อนๆที่จะไปรับตำแหน่งใหม่นะณหน่วยงานแห่งใหม่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะ เอามาผูกเอาเงินมาผูก1,000แล้วยังบ่พอนะยังเอาต้นออมชมพูนี่ มาฝากให้ ไอ้นี่ ให้เป็นของที่ระลึกนะให้เป็นของที่ระลึก เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆก็จะประทับใจนะโอ้ ต้นหยังอันนี้บางทีเพื่อนๆเรา เพื่อนๆเราไม่รู้จักก็บอกว่าต้นหยังอันนี้ นี่แหละคือออมชมพูไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เพิ่นว่า ไม้แห่งการขอบคุณนี่แหละก็เลยเอามาผูกแขนเพื่อนๆนี่แหละว่าซั่น <laughs> หรือเอาไปฝากคุณยายนะ คุณยายก็จะ ขอบน้ำใจหลานๆมากๆที่เอาออมชมพูมาฝากยาย ออมชมพูจัดเป็นต้นไม้มงคลที่มีความสวยสดงดงาม นี่ ยายกำลังจะหาต้นไม้ เอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลย ขอบน้ำใจมากๆ ว่าซั่น เอาละ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ออมชมพู ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม